14 มีนานะครับ อย่างนี้นะครับ ลูกกลมอย่างนี้นะครับ หวานแน่นอนนะครับ สุกแล้วนะครับ อย่างนี้นะครับ สั่งเป็นไร่นะครับ ผมจะเอาต้นนี้ไปให้ชิมนะครับ รีบสั่งนะครับได้ชิมรสต้น รสอร่อยนะครับ ร้านติดถนนนะครับ อยู่ระหว่างนครพนมธาตุพนมนะครับ ครับผมถ่ายให้ดูแต่ละต้นนะครับ สภาพตอนนี้นะครับ ที่ร้านผมนะครับ ผูกใหม่นะครับ ที่ผมบอกไว้ปล่อยไว้ชิมนะครับ ชิมได้นะครับ ผมถ่ายภาพทั่วๆไปให้ดูนะครับ เผื่อท่านจะได้ดูแล้วก็ได้เป็นความรู้นะครับ ดูที่ผมภาพประกอบนะครับ ที่ผมทำนะครับ ผมไม่ได้ใช้เคมีเลยนะครับ แต่ว่าที่ผมทำนี่ก็คือ ต้นไม้ เจริญเติบโตดีนะครับ กินปุ๋ยธรรมชาตินะครับ แข็งแรงมากนะครับ ส่วนมากคนจะมองข้ามนะครับ มองว่าไอ้เทคโนโลยีนี่ทันสมัยนะครับ แต่ผิดนะครับ ไปมองที่ปุ๋ยด้วยนะครับ ปุ๋ยนะครับ ยังไงเคมีนะครับ เคมีมาจากกากน้ำมันนะครับ การกลั่นน้ำมัน เหลือใช้จากน้ำมันรถนะครับ แล้วมาทำปุ๋ยให้ ชาวบ้านใช้นะครับ ยังไงก็สู้ปุ๋ยธรรมชาติไม่ได้นะครับ อย่างที่ท่านเห็นข้างล่างนี่ก็คือปุ๋ยอย่างดีนะครับ ผมไม่ได้ใช้ปุ๋ยอะไรเลยนะครับ ปุ๋ยนาข้าวกระสอบเดียว200กว่าบาทนะครับ ต้นนี้จะเป็นช่วงท้ายนะครับ แต่ว่าถ้าเอาอยู่นะครับ ก็จะให้ผลโตเหมือนกันนะครับ แต่ชาวบ้านขาดความรู้กัน เขาบอกว่าชุดสุดท้ายจะไม่ดี ผมจะลองดูนะครับต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ออกชุดสุดท้ายสุดนะครับ ออกดอกนะครับ ส่วนมากคนดูแลไม่ดีมันจะแกลนนะครับร่วงหมด แล้วก็ผลรีบนะครับ แปลง ที่ร้านผมนะครับ อยู่ทุ่งนานะครับ ที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ เป็นเกือบทุกต้นนะครับ เหลือการดูแลมันนะครับ ถ้าเข้าใจมันนะครับ มันชอบอะไรช่วงไหนนะครับ ใบเขียวเลยนะครับ ไม่ได้ใช้เคมี ได้ผลตามนี้นะครับปลอดสารพิษด้วยนะครับ หัดสังเกตนะครับปลูก ตัวผมนี่ชอบสังเกตนะครับความเปลี่ยนแปลง ครับซื้อต้นพันธุ์กับผมนะครับ ผมให้ความรู้ด้วยนะครับบอกสูตรให้ เทคนิคหลายๆอย่างนะครับ หรือผ่านมาทางนี้แวะมาเที่ยวสวนนะครับตอนนี้กำลัง สวยเลยนะครับเดี๋ยวผมส่ง GPS ไปให้ โทรมาคุยรายละเอียดก่อนนะครับ ต้นพันธุ์วิธีการปลูกวิธีการดูแลรักษาและเทคนิคเคล็ดลับ ผมไทยภาษานะครับ คิดว่าช่วยท่าน ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ โทรมาคุยรายละเอียดนะครับขอบคุณครับ